ยังอยู่กันที่เวฟ 110i 2021 นะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัวล้อแม็กสตาร์ทมือสีดำเทา คลิปนี้ผมจะให้ดู สีภายนอกนะครับเผื่อคุณลูกค้า สนใจสีนี้แล้วยังหาสีนี้ตามสูตรไม่ได้นะครับ พอดีลงมา1คัน อันนี้ผมจะให้ดูรอบคันก่อน คอนโซลกลางสีดำนะครับดำออกด้านๆตรงนี้จะเป็นสีเทา นะครับ ไปครับดูตามจุดต่างๆกัน แถบสติ๊กเกอร์ เวฟไอ ตรงนี้ครับ ออกแบบใหม่ลวดลายใหม่นะครับ ด้านข้าง นะครับแถบสติ๊กเกอร์ จะเป็นแยกชิ้นกันนะครับ ชิ้นนี้กับชิ้นนี้ แยกชิ้นกัน ด้านท้ายครอบท้าย จะเป็นสีดำล้วนนะครับ ตัวครอบตัวถังด้านซ้าย นะครับโช้คหลัง สปริงจะสีดำ ตรงนี้จะสั้นลงนะครับ ไฟท้าย ครอบตัวถังท้ายด้านขวา แถบสติ๊กเกอร์ เหมือนกันครับสีดำล้วน ตัว ครอบตัวถังที่เป็นไฟเบอร์ แถบสติ๊กเกอร์ ครอบตัวถัง ด้านขวาหรืออยู่ตรงบริเวณปลั๊กหัวเทียน จะเป็นสติ๊กเกอร์ชิ้นเดียว ครอบตัวถังหน้าด้านขวา นะครับแถบสติ๊กเกอร์ใหม่ FI ถ้าเป็นฝั่งนี้ฝั่งซ้ายจะเป็นตัวเวฟ I เป็นไงครับรอบคันโอเคเดี๋ยวไปดูจุดต่างๆไปครับ เหมือนเดิมครับถังน้ำมันถังใหม่จุได้5ลิตร ใหญ่ขึ้นครับจากเดิม3ลิตรกว่าเอง นี่ครับส่วนของ U-Box มีขนาดกว้างนะครับผมจะเอามือแหย่ลงไป นะครับเกือบศอกเลยลึกมาก สามารถจุของได้เยอะขึ้นจากตัวเก่า และที่ถามหากันเรื่องแบตเตอรี่ อยู่ด้านหน้าครับ เปิดฝาน็อต3ตัวนี่ครับแบตเตอรี่ ย้ายที่ใหม่ จะได้ใช้งานได้เยอะขึ้นนะครับจุของได้เยอะขึ้น ในส่วนของ U-Box ของเวฟ 110i 2021 นี่ครับ ท่อไอเสียของเวฟ 110i 2021 คอท่อจะยาวยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีตัวระบบบำบัดเพิ่มเข้ามา เครื่องยนต์แน่นอนครับ เปลี่ยนเครื่องใหม่พูดง่ายๆคือเครื่องตัวเดียวกับ Super Cub ตัวใหม่เลย ในส่วนของเรือนเร่ง ใช่ครับ หันไปด้านหลัง แล้วก็มีเป็นท่อต่อเข้ามาที่หม้อกรองอากาศ นะครับหม้อกรองอากาศตัวนี้ คือเรือนจะหันเข้าไปด้านหลัง แล้วก็มีท่อต่อขึ้นมานะบกมาที่กรองอากาศอีกทีหนึ่ง ใช่ครับ เครื่องยนต์ตัวใหม่ หล่อๆเลยครับ บางคนอาจจะดูผิวเผินเหมือนกับเวฟ 125i โอเคครับ ไปส่วนอื่นกันเลย ไปติดเครื่องฟังเสียงกันดีกว่าครับ กุญแจนะครับ2ดอก พร้อมกับรหัสกุญแจ หมุนไปตำแหน่งออน เรือนไมล์ติด เหมือนเดิมครับ เรือนไมล์อย่างที่บอก เป็นจอแบบแสดงผลแบบดิจิตอลแบบนี้นะครับ มีตัวเลขให้ชัดเจนเลย เกียร์ว่าง เลขไมล์หลัก แจ้งเตือนน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ไฟสัญญาณเกียร์ว่างนะครับ เดี๋ยวเราไปติดเครื่องกัน ให้ไฟ FI ดับไปก่อน กด start โดยไม่ต้องบิดคันเร่ง หัวฉีดไม่ต้องปิดแล้ว ไม่ต้องบิดคันเร่งนะครับ ไฟเตือนไฟสูง สัญญาณไฟเตือนไฟเลี้ยว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพร้อม แต่นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูไฟหน้ากัน ตอนนี้ผมเปิดไฟสูงนะ เราจะเปิดไฟเลี้ยวด้วยนะครับ ของเวฟ 110i 2021 สีดำเทาล้อแม็กนะครับ เปิดไฟเลี้ยวแล้ว ไฟหน้าสว่างชัดเจนครับ กลางคืนรับประกันมองเห็นแน่นอน เลี้ยวซ้ายกันบ้าง ไฟสูง ไฟต่ำนะครับ น่าใช้งานครับ ไฟท้ายกันบ้าง ลงตัวครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จะเน้นพูดถึงเฉดสีนะครับ เผื่อคุณลูกค้ามองหาอยู่สีดำเทาล้อแม็กสตาร์ทมือนะครับเป็นการตัวช่วยประกอบการตัดสินใจ เผื่อคุณลูกค้าไม่ชอบสีอื่น ชอบสีดำๆหน่อยนะครับ ตัวนี้เลย สีดำเทาล้อแม็กสตาร์ทมือเวฟ 110i 2021 เมื่อลูกค้าซื้อไปแล้ว อย่าลืมนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องครั้งแรก 1,000 กิโล เพื่อรักษาสิทธิการรับประกันจากศูนย์ โอเคครับ ขอจบไปก่อนครับ เกี่ยวกับคลิปเวฟ 110i 2021 สีดำเทาล้อแม็กสตาร์ทมือ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ